มันก็เอามาให้เทื่อนึงอยู่
ที่ สวัสดีค่ะ พี่น้องเช้านี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสเย็นสบายพี่น้องจ้าเมื่อคืนทั้งลมทั้งฝน ตกบักกะหน่ำเลยพี่น้องพูนน้ำท่วมร่องมันเบิดแล้ว เพิ่นนะ อันนี้แม่ดาตื่นเช้าๆมาบ้านมาโคกหนองนาคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพากันไป แม่ใหญ่แม่ใหญ่หูสิพาไปเก็บอัน หอยพี่น้อง หอยมันถืกฝนซะแล้วมันลอยขึ้นเต็มดำเต็มเลยจ้า ตื่นยามมื้อเช้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยสดชื่นแจ่มใสค่ะคุณน่ะ มื้อนี้คุณหูเพิ่นสิพาตักหอย ตักหอยไว้จะต้มกินเอ้กับไอ้ตำบักหุ่งกลางเว้นพี่น้อง มาแซ่บๆนะแม่ดาโคกหนองนามึงในบวบอุ้ยบรรยากาศร่มเย็นสวยๆเมื่อคืนฝนตกบักยางแห้ง ใช่ล่ะได้จักหน่วยไปแม่นกองเอเล่อยู่พุ่น พี่กองเอเล่อยู่พี่ ไปว่างไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ ว้ามันหน่วยงามคักแท้ นี่จะหน่วยใหญ่ๆเลยบักหอยบักหอยบักหอยไตนั่นน่ะไตไปแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่ง นี่ ว่าเป็นตะอยากดีเนาะเป็นจังไดคือจังอัน คืออีหยังก็หึ คือทากไหม คือตัวทากเลยพี่น้องเบิ่งเอ้ยบักหอย หอยบักหอย เขาเอิ้นบักหอยหยังคุณหู
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะเพิ่นสิเอาแนวอันเพิ่นสิเอาวิ่งน้อยสอดได้พี่น้อง ไปเก็บใส่ เนี่ยไปต้มแล้วก็เอาหัวมันบู๊ลงเนี่ยเอาเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็สิใต้นี้เหรอ คือเป็นจังสั่นคือสิไหวแท้อืม นี่ อ้าคือได้กินของแซ่บแท้เนาะพี่น้องจ้า นี่ต้มกับตำบักหุ่ง มื้อต่อไปก็สิ สิลาบก้อยไปจังซั่นน่ะก้อยลาบหอยนี่ อันนี้หอยมันเฮ็ดอีหยังกันพี่น้องมันรักกันเด้นี่เบิ่ง หอยรักกัน หอยจุบกันพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง สดชื่นมากๆเลยมื้อนี้ตื่นเช้ามาพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะมันออกไข่เนาะ นั่นน่ะ ดำคุมุมคิมิมีแต่หอยเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย บักหอยบักหอย นี่อ้อมมาทางอัน ห่างหน่อยคุณยายแล้วทางพี่จังหลายว่าสันหอย มันต้องตักแต่เช้าๆมันนี่พากันกินข้าวสวยแล้วจังมาตักมันก็เลย มันเสียเบิดติจังได
มันร้อนแล้วมันก็ลงน้ำเลิก
เออคุณน่ะเออเขาทาตัวละเนาะ ตำบักฮุงคือสิแซ่บคัก ตำบักหุ่งกลางเว้น
หอยจูบก็หลายหลายเว้ย
อย่าลงไปคักเลยตกลงหัน
หอยจูบไหมเว้ย
หั่งบ่ไหวน้ำบ่เป็น <laughs> ทั้งสองคน
เอาหอยจูบบ่
บ่หอยจูบบ่เอา เอาต้องหอยโข่งหอยจูบเอาไว้มือหลังจังเอาเถอะยามเช้าๆไหม
เอาไว้ถ้าไปอ้อม
เออออมแกงออม
โอ้ยกูจะไปตั้งหอยค่ะกว่า
มันคือหลายคักแท้ล่ะสิปราบมันสิไปกิน สิไปกินแบบปราบมันสิกินทันบ่มันคือหลายคักแท้ ดำเมี่ยมๆได้ทั้งไข่
ย่างก็ขายดีดิ
จ้ะย่างแบบใดย่างทั้งหน่วยมันเลยติ
บ่ก็ไปลวกแล้ววันนี้ก็ตอกมาซะแล้วก็
อ๋อเราก็ไปเฮ็ดน้ำจิ้มติ
เสียบเสียบเสียบเฮ็ดซีฟู้ดนี่แหล้ว
เออซีฟู้ดหอยเออขายดีติ ก็เข้าท่าเด้ล่ะ มันนั่งสิขี้คร้านแหละเนาะ โอ้กล้วยเคี้ยนี่ไหมหูมันมันอันนั้นตินี่ไหม
กล้วย
เล็บมือนาง
เขียว มันหอมทองไหมวะ
เอาที่ ที่มันสุกแล้วมันสีเขียวนั่นเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วเขาให้มาเป็นจังซี่เขามาปลูกกูว่าสิ
อ่า
เอาถิ่มอยู่เขาบ่ซื้อดอก
หน่วยบ่งามพร้อมเนาะ
เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่ากล้วยดิบหรือกล้วยสุก
แม่นหน่วยบ่งามพร้อม พี่น้องหาหอยมาเรื่อยๆมาพอมุม มุมเขาวาน เขาวานคุ้นหูแม่งเนี่ยคุ้นหูวานเขาเองเด้พี่น้องเนี่ยพี่สาวแม่ดาในวานเขางามงามนี่ ถึงเรามีผัวอยู่แล้วก็ วานเอาเองผัวเราวานบ่เป็นนี่ก็ไถ ให้ซื่อๆนะงามคักงามเนี่ยเขาไหม กำลังพอดีน้ำกำลังพอดีงามอุ้ย อู้นสุดลูกหูลูกตาพุ่น อู้นบ้านแม่ดาอยู่พูนนั่นนั่นนั่น โอ้ยหน้าเขางาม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  ไปเอามากก็ได้หลายแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหอยได้ทั้งอีหยังเอาเอาเบิดทุกแนว เมืองพี่น้องจ้านี่มันเป็นต้นโพคือต้นไทรพี่น้อง มันเกิดเอง
ต้นไผ่พุ่น
เออต้นโพคือต้นไห้ไปนะ มันเกิดเองเนี่ยนี่ ดูดูดูนี่ มันเกิดเอง มันอยู่ห่างห่างหน้าหน่อยคุณยาย
บ้านเขาคัดหรือว่ามันห่างมีบ้านเลขที่พร้อมด้วยกัน
เออบ้านบ้านคุณยาย <laughs> บ้านหน่อยคุณยายมีบ้านเลขที่พร้อมดินี่ บ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่งเลยดิ หลังของแม่ไอดาแปดเออแปดกับแปดวันไหน
แปดแปด แปดแปดทับหนึ่ง
ก็นั่นแหละแปดสิบแปดทับหนึ่ง
เอา เอาเอากระต้ามา เอามาให้แค่นี้
เท โอ้บักเขียบหลอดไหม เขียบหลอด เขียบหลอด เขียบหลอดคุณยาย หกอึ่งตึงเลยพะนะ
อุ้ย จะให้ใส่อยู่มันหยาโพด
หญ้ามันหลายมันต้องดูแลดีๆแต่สำนีก็ปล่อยมันหลด <laughs> ปล่อยไปตาม ต้นนี้ว่าท่านออกนี่ต้นนี้พี่น้องมีสองต้น ต้นนั้นเริ่มออกแล้วมันก็ออกเป็นปีแรก พุ่นน่ะเด็กน้อยตื่นแล้วแตกสวดสวดมาละหู ลูกหลานตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็มากินข้าวอยู่ครัวคุณยาย ครัวฝรั่งบ่มีผู้ใดไปกินดอก เฮ็ดบ่เป็น โอ้ยดอกอันนี้แม่เราคืองามคักแท้เนาะ ดอกอีหยังก็ร้อยโป๊ยเซียนเนาะ
เสียน
โป๊ยเซียน พุ่นน่ะปลาแล้วเว้ยปลาบ่อนบุมบัมบุมบัมอยู่ คุณ คุณหูเสียแดงแห้งๆไปทางพุ่นอาจจะไปหาสอนหอยอีกล่ะ แม่ดาวเลยมาส้มวิวทางนี้พี่น้องจ๋าเบิง แม่ดาวสิพามาเบิงมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเตี้ยเตี้ยคักอีหลีพี่น้องเลยเลยก้มลงเก็บเบิง เบิงหน่วยเพิ่น นี่ลำต้นเพิ่นอยู่แค่นี้พี่น้องเลยก้มลงเก็บ เพิ่นน่ะ ก้มลงถ่ายรูปพร้อม เว้ยลมพัดเย็นสวยๆวิวงามคักพี่น้องจ้าหุ่นบ้านแม่ดา มามุมนี้ก็เห็นบ้านแม่ดาอีกแล้วนั่น เห็นปะ บอกไกลจากบ้านคุณยายห่างคุณยายเด้อพี่น้อง โอ้ยสะออน สะออนบักพร้าวเนี่ยกำลังออกดอกอีกเสยเลยพุ่น มีจักหน่วย หนึ่งสองสามพวกนี้สามอันนี้เด้อ สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกพี่น้องสิบหกหน่วยต้นนี้ สิบหกหน่วย ต้นเตี้ยๆได้ไหม เตี้ยติดดินคักๆอีดี ได้แล้วเกือบเต็ม เกือบเต็มคูเอ้า ดอกอันนั้นไปใส่ละเขี้ยดอกนั่น
นี่เด้
ใส่
อยู่ในกระถางนั่นกูตัดออกแล้วมันบ่ขึ้นต้นไม้กูเนาะ
โอ้นี่ อุ้ยงามเนาะ นึกว่าเป็นทางถิ่มเบิดแล้วสันเนาะ โอ้ยสวนบักสีดาห่อขาวโอกโลกอยู่มัน
เดี๋ยวไปกินบ่
บ่ กินหมากใหม่อยู่นี่มันเบิดกัน ผ่านมาเห็นหน่อไม้บ่พี่น้องเพิ่นน่ะ เห็นหน่อไม้บ่เจ้าโกะเจเกะอยู่มีแต่หน่อไม้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เฮ้ นี่ นี่ หน่อบักใหญ่ อันนี้ก็หน่อบักใหญ่ อืมแม่งามงาม ดอกกระเจียวอันประดับแม่พี่น้อง
ตักหอยยาดาตักหอย
อืมเอิ้นหลานมาตักหอยแล้วคุณเอ้คุณหู นี่ มื้อนี้ ถอนยังบ่ทันได้แล้วเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง พากันไปเอาหอย มาแล้วก็มาถอนในดอกกระเจียวต่อนี่ ตอนนี้กี่ดอก สิบบาทจักดอกหูตอนเนี้ย สิบบาทเนี่ยจักดอกเดี๋ยวนี้
กำทรงเขาสิบสี่ดอก
สิบสี่ดอกสิบบาท
กำหนึ่ง
อืม ถอนไปทางไหนเนี่ยล่ะ
นี่แหละ เข้าทำไม
อุ่นน่ะลูกสาวมาแต่นอกมาเก็บดอกกระเจียวซอยพี่กับซอยน้องชายพะนะ สามคนมื้อเนี่ยเก็บดอกกระเจียว เกิดหลายคักโพด โพดบายบายอยู่ปุ่นนี่หนึ่งอีมาแต่นอกบายบายแล้ว แค่นี้แม่นบ่
ให้คุณยายถ่ายคลิปให้มาหันพี่น้องจ้าเทิงหัวขวนจากของคุณยายว่าสิให้เว้าว่าจั่งใดว่าซั่น <laughs> แม่ดาว่าเว้าจั่งใดก็เว้าไปโลดเพิ่นก็อยากเว้าเดะพี่น้องเทิงอยากอายเจ้าของหัวว่าซั่นคุณยาย ตอนนี้มาเก็บไอ้ดอกกระเจียวรอบสองเด้อพี่น้องรอบเช้าส่งไปแล้ว ตาเช้าๆสวยๆมามันก็ออกอีกพี่น้อง ออกหลายหลาย ขายดีคักดีแน่ คุณน่ะ พนักงาน พนักงานหุ่นพระเอกดิเนี่ย น้องชายแม่ดาดิพี่น้องเนี่ย ตะกี้ล่อคักล่อเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ล่อคือเก่าแล้ววะ เออแม่ <laughs> เดี๋ยวนี้เราก็ล่อคือเก่าแล้ววะสันดอก น้องชายล่ะ พูนน่ะได้หลายแล้วพี่น้องกองเอเล่เลยพุ่น พุ่นน่ะ ดอกอ่อนๆอวบๆเลย อันนี้ก็สิมาตัดแต่ง แล้วก็มัดไปส่งเพิ่น แม่งกระเบียมันมากินผลไม้อยู่ในนี่นั่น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  นั่นนั่นแม่งกระเบีย ผีเสื้อ แม่งกระเบี้ยผีเสื้อลายลับ โอ้ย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  มึงมึง นะ เรื่องบวกบวบ บวกบวกรุ่นรุ่นใหม่กำลังออก อีกรุ่นหนึ่งว่ายไปแล้วพะนะพี่น้องนี่ ยังมีอยู่ฮะเสียงอีหยังอ่ะ ฮะ เสียงอีหยังขวบขวบอยู่สินี่ สระอูวะ <laughs> โอ้ยบักเขือนี่คือหลายแท้ขาวอากลากอยู่นี่ บักเขือข้างกบ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังบ่แม่ดาเอิ้นบักเขือข้างกบ อืมกล้วยหอมทองพะนะเสียงอีหยังดังขวกขวกอยู่นี่มันหันสนดอกแม่นสระอูบ่ สระอูงองูเห็นไหม จักแล้วมันดังขวกขวกมันหัน ดังแล้วมันก็เสียไปเลย เบิ่งต้นยางหน้า ใหญ่คักใหญ่เนี่ยแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ว่าอีหลีเด้ หกเดือนสิห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน ป่ากระเจียว พนักงานตัดคุณยายตัด บ่ให้แม่ดาตัดได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิตัดบ่งามบ่ซ่านพี่น้องสิตัดเอาเองพ่อ พ่อปานนั้นล่ะวะเนาะ
น้องตะไคร้อ่ะ
<laughs> ผู้ตัดแต่ง
บอกตัดเป็นตรงนั้น
นี่ผู้ตัดแต่ง เตรียมไปส่งเขาโทรมาตามแล้ว คุณยายเขาโทรมาตามแล้วตัดไว้ไว้
น่ากลัวแล้วตัว
อ่าเพิ่น พนักงานตัด
แล้วก็สิว่ามึงว่าลูกใส่เกิบเบอร์หยังไปนำกันอยู่
ก็ใส่เบอร์แม่นี่แหละแต่มันบ่คือกันกับรองเท้าผ้าใบบ่คิดว่ามันสินั่นแต่ว่ามันสิ เท้าใหญ่กว่าแม่อีกเดี๋ยวนี้ อันนี้ตัดแต่งกิ่งเออตัดแต่งกิ่งพุ่นนะแม่นจ้ะเนาะ ตัดใบ
ตัดแตงไปส่งเขา
ตัดใบเรียบร้อยจะไปส่งเขา อืม นี่ ยายตัด กองอยู่นี่ อันนี้แต่งแล้ว นี่ตัดเรียบร้อยแต่งเรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวกระเจียวสดๆเก็บมาใหม่ๆเตรียมส่งลูกค้า ลูกค้าขาประจำ คนเอาบักบวบพี่น้อง
รับหมดเลยนะแม่มีตั้งสี่สิบเอ็ดคนนะแม่ไม่กดรับหรอก
ได้บักบวบ บักบวบใหม่ๆเก็บมาหอมๆเลยนี่
เอ้า จักสิวางได
มีหยังก็ส่งเพิ่นพี่น้องส่งไปได้ ผักหยังเพิ่นก็เอาเบิดเดี๋ยวนี้บ่ต้องเป็น
ลำเพียนเนี่ยเอาไหมเนี่ยลำเพียนเนี่ย
โอ้
เอา
ลำเพียนเนี่ยเอา พัฒนาการอำเภอวังทอง
มาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ได้เวลาตำส้มตำ หัวหอยแซ่บๆผักสดๆผักเคล กับผักอยู่สวนโคกหนองนาทั้งนั้นพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเฮ็ดแล้วก็สิแกงเห็ด แกงหน่อไม้ต่อพี่น้องจ้าสั่งไข่มดแดงนำมัน คนในหมู่บ้านแหละพี่น้องเพิ่นเอามาขายให้หมู่บ้านนี่โลหนึ่งแล้วก็แม่เป้งนำห้าร้อยกว่าบาทพี่น้อง มึงเนี่ย ดอกไอ้กระเจียวประดับ งามบ่พี่น้องจ้า อันเป็นคลองใส่ไก่ที่เพิ่น น้ำมันขุ่นเพราะว่าเพิ่นสูบอัน เพิ่นปล่อยน้ำทั้งทั้งเทิงลงมาพี่น้องเพิ่นสูบน้ำออกจากเขาเพิ่นว่าซั่นเนี่ย ขุ่นเอเล่เลย ไปพี่น้องไปเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้ไปแกง เอาหน่อไม้ไปแกงกิน แซ่บๆใส่ไข่มดแดงก่อนพี่น้องจ้า บรรยากาศ ครึ้มครึ้มเหมือนก็ยังฝนสิตกอีกพี่น้องนี่ หน่อเดียวก็สิบ่แกงอิ่มติพี่น้องมึง สามหน่อสี่หน่อเรียงกันเบิ่งเบิ่ง หมด หมดขึ้นเพิ่น นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่อีกนี่อีกโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อหกหน่อหน่อยๆอ่ะฟันเอา ไม่ได้สิฟันเอา เพราะว่าพี่สาวเพิ่นบ่ทันได้ออกมา โอ้โห เดี๋ยวสิออกให้ไม่ได้ อืม นี่ พี่น้อง ปึ๊บ หน่อบักใหญ่เนี่ยพูดน่ะ โอ้โห สองหน่อก็พอแล้วไม่ได้ว่ะ มันก็เอาไว้แต่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะก็สิแซ่บ อีกหน่อหนึ่ง หาหน่อไม้มาเรียบร้อยแล้วฝานเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่ดาสิแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง จุจุเลยพี่น้อง มาแซ่บๆนะแม่ดาเด้อกินส้มตำกับหอยเรียบร้อยบัดนี้ก็สิมาแกง
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้องใส่เบิดเลยเด้อแม่ดา
แกงหน่อไม้กินแลงพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแม่ดาใส่เบิดเลยนี่ ใส่ลงไปให้เบิดเลยพี่น้อง เยอะแยะเลยคือสิแซ่บคักแซ่บแน่ มานัวๆนะแม่ดาเด้อจ้าถ้วยแม่ตักเด้อพี่น้องจ้า งามงามแม่ไข่มดแดงไหมพี่น้อง
ผักอีตูก็อยู่ข้างๆนี่แหละพี่น้องจ้าเพิ่น เออก็เอาแค่นี้แหละอันนั้นไว้เก็บขายตัว นี่ งามงาม ผักอีตูหอมหอม แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บใส่ไข่มดแดงพี่น้องจ้า เตรียมถ้วยมาตักเอาเด้อจ้า แค่นี้ก็พอละ
ผักอีตูเก็บมาใหม่ๆพี่น้องหอมหอม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องแม่ดาซิมเบิ่งแล้ว นัวนัวน้ำน้ำปลาร้าปลากระดีนัวคักนัวแน่ แกงหน่อไม้ไว้หม้อใหญ่ใหญ่ๆแล้วไว้ถ้ากินแลงพี่น้องจ้ามื้อนี้ มื้อนี้จ้างเพิ่นมาเก็บหญ้าออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ จ้าง คนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องสามสี่คน มาเก็บ ถากหญ้า เดินบ้าน ทำความสะอาดบ้านจักน้อยเนาะพี่น้องเพิ่น เพิ่นเก็บใกล้สิแล้วแล้ว ให้เพิ่นมาเก็บ ออกซอยพี่น้องมันร้อนคักโพดเฮ็ดสองคนกับ อั่นพี่สาวก็บ่ไหวเพราะว่าพี่สาวเพิ่นก็ ผ่าหลังเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นบ่ทันได้ดีขึ้นปานใดเพิ่นก็ให้เพิ่นมา เป็นผู้คุมงานซื่อดอกพี่น้องจ๋าเพิ่นมาเบิ่ง มาส่องเบิ่งนำหมู่ซื่อๆดอก จ้างเพิ่นมื้อละสามร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยตกตอนเย็นมา ลูกก็เลิกงานมาลูกชาย ทำงาน ไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ติดแอร์จั่งซี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็สิมาจอดรถไว้บ้านแม่เพิ่นก็สิมาแวะกินข้าวนำแม่กินข้าวแลงแม่แกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่เลย คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า CHANNEL ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?